เด็กชายคาเอรุ ผู้ที่หายไปตั้งหลายวันแล้วยังไม่กลับมาอีกเลย ฉันควรจะทำยังไงดีนะ
ไปตามหาคาเอรุคริสติน่ามาซะ ก่อนที่ฉันจะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้
ฝันบ้าอะไรอีกเนี่ย เออ ทุกคนหายไปไหนกันหมดนะ